บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนค่ะได้ร่วมขบวนในการวิ่งคบเพลิงพระฤกษ์นะคะเพื่อประชาสัมพันธ์การแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 แล้วก็อาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 ดึงพลังชาวสงขลาค่ะตอกย้ำความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพค่ะ บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนค่ะนำโดยคุณหริจีรพันธ์ผู้บริหารและผู้แทนกลุ่มธุรกิจโคคาโคล่าภายใต้ของภาคใต้นะคะพร้อมกับศิลปินค่ะอย่างคุณโต้งทูพีเซาไซแล้วก็พนักงานรวมกว่า 50 คนที่มาร่วมกันวิ่งคบเพลิงพระฤกษ์นะคะกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 แล้วก็อาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 ในลำดับที่ 71 ขบวนค่ะเริ่มจากหน้าเซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะผ่านทางตลาดกิมหยงสี่แยกโรงแรม VL ค่ะไปยังวงเวียนน้ำพุก่อนที่จะส่งต่อเป็นลำดับที่ 72 ค่ะเมื่อสิ้นสุดที่สนามกีฬาจิรนครหาดใหญ่ค่ะการเข้าร่วมก็เป็นการสิ้นสุดณตรงนั้นนะคะการเข้าร่วมในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นบรรยากาศของการแข่งขันดึงพลังของชาวสงขลาแล้วก็ตอกย้ำความพร้อมของจังหวัดในฐานะที่เป็นเจ้าภาพร่วมกันกับทางโคคาโคล่าผู้ที่สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการค่ะ
ซึ่งทางด้านของผู้บริหารโคคาโคล่านะครับก็กล่าวว่าการวิ่งคบเพลิงในลำดับที่ 71 เป็นสัญลักษณ์ความร่วมมือระหว่างเรื่องของภาคเอกชนนะครับในการผลักดันภาพลักษณ์ซีเกมแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่พร้อมสะท้อนถึงความพร้อมของสงขลาทางด้านสถานที่การเดินทางการสนับสนุนธุรกิจและพลังจากประชาชนจังหวัดสงขลานะครับในฐานะเจ้าภาพร่วมจะจัดการแข่งขันกีฬาทั้งหมด 10 ชนิดกีฬาด้วยกันครับรวมไปถึงทางด้านของฟุตบอลมวยเปตองและก็วูซูครับโดยคาดว่าจะสร้างสีสันและก็ความคึกคักในพื้นที่ตลอดช่วงของการแข่งขันด้วยครับ
ก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งของการวิ่งคบเพลิงในวันนี้ครับ แล้วก็ ใช้โอกาสนี้เป็นตัวแทนหาดทิพย์ขอส่งกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนนะครับ ก็พร้อมนะก็ในมุมของหาดทิพย์แล้วกันนะครับ ก็ทุกคนเตรียมใจพร้อมกันไปเชียร์ตามสนามแข่งกีฬาทั่วจังหวัดสงขลาที่ว่ามีจัดงานแข่งขันในซีเกมในรอบนี้ครับ ครับ ก็ขอให้ทุกคนก็ถ้าอยู่บ้านก็เปิดทีวีดูถ่ายทอดสดกัน ถ้าอยู่ในตัวจังหวัดก็ออกมาอยู่ในสนามกีฬาดูกันด้วยนะครับ เชียร์นักกีฬาทีมชาติของพวกเราทุกคนครับ